สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV นะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม Attack on Titan ในมือถือนะครับผมนะซึ่งในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะมาดูความแตกต่าง ของอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิตินะครับผมนะซึ่งว่าอันไหนมันดีกว่ากันอันไหนมันแรงกว่ากัน ถึงท่านผู้ชมจะรู้อยู่แล้ว <laughs> ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะเพราะว่าทุกคลิปผมโอย อุปกรณ์เคลื่อนย้ายอันหนึ่งนะครับผมนะซึ่งมันดีมากๆและแรงมากๆนะผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยนะพูดถึงยังแวะมาโอยอีก <laughs> โอเคนะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคอันดับแรกนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูในร้านค้าก่อนนะฮะการซื้ออุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิตินะฮะก็มาตรงที่ไอคนยืนตรงนี้แล้วกดตัว A นะก็เห็นมีหลายคนถามมาอยู่นะฮะเห็นปะถ้าขึ้นมาหน้าตัวนี้กดตัว A ก็ขึ้นหน้าแบบนี้นะครับผมนะก็กดตัวสีเขียวนะ store ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะมันก็จะขึ้น ราคาหรือขึ้นของที่เราต้องเขาเรียกของที่เราซื้อได้นะครับผมนะซึ่งในวันนี้คือผมจะพาท่านผู้ชมมาดูอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิตินะครับผมนะ อันแรกเลยนะครับผมนะความเร็วในการเคลื่อนที่นะหรือการบังคับแค่30เองนะราคา 1,000 บาทนะครับผมนะฮะ damage อีก30นะใช้แก๊ส15นะครับผมนะแล้วก็ ความจุแก๊ส80นะครับผมนะฮะก็ถือว่า สำหรับราคา 1,000 นะผมมองว่า มันก็พอดีกันอะเขาเรียกว่ามันเอาตังค์มาซื้อแล้วทำทุนไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำจริงๆนะคืออดเล่นแล้วก็ไม่ใช่อดเล่นแบบไม่เล่นนะคือแบบว่าอดแบบไม่ซื้ออะแล้วก็ไปเก็บซื้อของแพงมันจะคุ้มกว่านะครับผมนะเพราะว่าเราต้องใช้ยาวๆอยู่แล้วเนาะโอเคนะอันที่2นะครับผมนะฮะอันสีม่วงนะครับผมนะความเร็วในการเคลื่อนที่40นะครับผมแล้วก็ damage อีก70เนาะแล้วก็การใช้แก๊สต่อครั้งนะครับผม20นะฮะแล้วก็ ความจุแก๊ส95นะครับผมบางคนอาจจะสงสัยว่าการใช้แก๊สต่อครั้งนี่คืออะไรนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำให้เจ้าให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมนะผมจะกระโดดทีนึงแล้วก็ใช้แก๊ส เห็นปะอันนี้คือผมกดใช้แก๊สค้างนะมันจะหยุดใช้อัตโนมัตินี่คือการใช้ต่อครั้งนั่นเองนะครับผมนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะคำนวณยังไงนะอันนี้ โอเคช่างมันก็แล้วกัน ถึงไหนนะอันที่3โอเคอันที่3ท่านผู้ชมก็ได้จะรู้อยู่แล้วนะฮะอันสีดำนะครับผมนะซึ่ง เรามาดูความสามารถที่เขาเขียนมาดีกว่านะความเร็วในการเคลื่อนที่60นะครับผมนะซึ่งไอ้เหี้ยมันก้าวกระโดดมาตั้ง20นะครับผมนะแล้วก็ damage อีก95นะครับผมนะแล้วก็ใช้แก๊สต่อครั้งนะครับผมนะ25แล้วก็ความจุแก๊สด้วย85นั่นเองนะครับผมนะซึ่ง damage แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่มันจะแรง มันดีกว่ามากๆนะแต่ที่มันแบบข้อเสียของมันเลยนะนั่นคือมันเปลืองแก๊สมากๆเลยนะครับผมนะแต่ว่าถ้าแลกกับความเร็วแล้วก็ความแรงของมันนะคือถือว่าคุ้มอยู่นะครับราคา 5,000 บาทนะครับผมนะสำหรับเจ้าตัวนี้โอเคอันต่อไปนะครับผมสีทองนะครับผมนะความเร็วในการเคลื่อนที่แค่30เองนะมันเท่ากับเทียบเท่ากับอันแรกเลยนะฮะอันแรกเนี่ยเห็นปะ30แต่ว่า Damage มันเพิ่มมาเป็น 60 นะครับผมนะก็ถือว่าเยอะกว่าอันแรกก็เป็นเท่าตัวหนึ่งนะครับผมนะแต่ข้อดีของเจ้าสีทองนะครับผมนั่นคือการประหยัดแก๊สมากๆนะสังเกตดูนะครับผมใช้แก๊สแค่10เองนะครับผมนะความจุแก๊ส65นะครับผมนะก็เอาง่ายๆเลยสนุกง่ายๆก็คือมันแบบความเร็วมันก็ปานกลางนะฮะ damage ก็ถือว่าแรงขึ้นมานิดนึงนะฮะแต่ประหยัดแก๊สโคตรๆนะครับผมประมาณนี้โอเคนะพูดแบบนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพมาฮะเดี๋ยวผมจะไปใช้ให้ท่านผู้ชมดูเลยดีกว่านะฮะซึ่งไอ้สำหรับผ้าคลุมอะไรพวกนี้มันก็ใส่เอาเท่เฉยๆนะฮะจะใครรวยก็ซื้อก็ได้นะครับมันไม่ได้บวก damage อะไรอยู่แล้วเนาะ โอเค ซึ่งการ ใช้นะครับผมนะหรือว่าการที่ผมจะ ใช้ให้ท่านผู้ชมดูอันนี้คืออันแรกเลยนะอันแรกคือแบบมันแถมมาเห็นปะเรามาสังเกตดูโคตรกากนะเดี๋ยว ผมจะเอาแบบ เดี๋ยวผมจะ คิดอะไรออกละ โอเคนะครับผมนะฮะก็วิธีการทดสอบของผมนั่นเองนะครับผมนะผมจะยืนอยู่บนอากาศไม่ใช่ยืนเดี๋ยวเขาเรียกว่าผมจะพุ่งแบบโดยการใช้แก๊สอย่างเดียวนะครับผมนะ ก็ดูดิว่าอันนี้คืออันแรกสุดนะดูว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะครับผมนะโอเคสำหรับการฆ่าไททันก็คงไม่ต้องพาท่านผู้ชมดูหรอกมั้งเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะคือมันก็เพิ่ม damage อะไรไปเรื่อยๆนะแต่อุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเคลื่อนย้ายเรามาดูการเคลื่อนย้ายของมันนะว่ามันจะดีแค่ไหนอันนี้คืออันแรกนะอันที่มันแถมมาเลยอันฟรีนะครับผมนะที่มันติดตัวกับเราเลยโอเคเรามาลองดูกันฮะ ผมจะกดไปเรื่อยครับผม เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ตรงโอ้ชิบหายละ ก็ ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ก็ถือว่ามาถึงขอบฝั่งตรงข้าม นะครับผมนะแต่ก็มาถึงตรงนี้มุมนี้โอเค โอเคนะฮะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะไออันเมื่อกี้นะครับผมนะก็อันแรกมันก็พามาถึงฝั่งตรงข้ามแล้วแต่ว่าความลดระดับเขาเรียกความชันที่มันกว่าจะมาถึงก็ถึงขอบตรงนี้นะครับผมเห็นปะเห็นเมาส์ผมปะนะครับผมนะโอเคเอาเป็นง่ายๆคือท่านผู้ชมตัดสินใจกันเองก็แล้วกันนะผมขี้เกียจมานั่งอธิบายว่ะจริงๆโอเคนะเราดูอันที่2กันเลยดีกว่านะครับผมนะซึ่งอันที่2มันก็จะแรงกว่าไอ้เมื่อกี้เรามาดูนะว่ามันจะแรงขนาดไหนนะฮะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ถือว่าแบบข้ามฝั่งเลยนะครับผมนะข้ามฝั่งเลย โอ้โหความเร็วมันก็ถือว่าแรงนะคือแบบเร็วอยู่ใช้ได้อยู่นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะมาดูอันต่อไปกันดีกว่านะครับผมนะผมว่ามันก็น่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆกันหมดนะแต่ความเร็วเนี่ยนะครับผมนะก็จับเวลากันเองครับผม <laughs> โอเคนะอันที่3นะครับผมสีม่วงนะฮะเรามาดูกันดีกว่า หรือว่าผมต้องพุ่งแค่ครั้งเดียวพอวะไอ้เหี้ยมันจะได้ดูความไกลได้อะช่างมันกันละกันนะครับผมนะท่านผู้ชมก็ต้องไงก็ ดูออกกันอยู่แล้วนะโอเคดูครับผม โห โห โอ้ โอ้แก๊สหมด ก็ ไอ้จะดูความแตกต่างยังไงวะเฮ้ยไม่ตายเหรอ เฮ้ยไม่ตายเหรอ อ้าวตายตายตาย ผมจะดูความแตกต่างยังไงดีวะทุกคนคือเอาง่ายๆคือแบบ มันก็น่าจะข้ามกำแพงได้หมดทุกอย่างนะคือความไกลหรือความอะไรเงี้ยแต่ความเร็วของมันมันน่าจะห่างกันนะผมว่า โอเคนะครับผมนะเรามาดูอันสีดำกันบ้างดีกว่านะครับผมนะฮะก็คือเอาจริงๆมันก็ มันคล้ายๆมันมีแบบการพิสูจน์ได้เยอะกว่านี้นะคือแบบว่าเราสามารถดูการประหยัดแก๊สได้นะครับผมแล้วก็ดูการฆ่าไททันการ damage อะไรอย่างนี้แต่วันนี้ผมก็จะมาดูแบบความเร็วของมันดีกว่านะครับผมนะโอเค เรามาดูอันสีดำกันดีกว่านะฮะที่ผมโอยนักโอยหนานะผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนก็น่าจะใช้อันนี้กันนะครับผมนะโอเคเราดูกัน เราดูความเร็วนะ ไอ้ <laughs> มันแทบไม่แตกต่างกันเลยวะจริงๆ แต่อันนี้มันเร็วกว่านะ ดูดิ เฮ้ย ไปไหนไปไหน เฮ้ยจะออกมาแตะขอบฟ้า เฮ้ย โอ้แต่มันใช้แก๊สเปลืองมากเลยนะอันนี้ดูดิ เฮ้ยยังไม่ตายเหรอ <laughs> ไอ้จะพากูไปไหนเนี่ย เฮ้ย อ๋อมันอยู่บนฟ้าคือมันยังไม่ได้ตกแมปนะครับผมนะไอ้เหี้ยดูความแรงของมันเนี่ยดูดิ <laughs> ดูทุกคนดูดิคือแบบคือความแรงของมันแบบไปแนวตรงอ่ะคือมันยังไม่ย้อยหรือมันยังไม่ร่วงนะครับผมนะ เฮ้ยเริ่มร่วงละใช่ปะ กูจะดูไงวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> ปล่อยกูตายสักที เอาเรียบร้อยผมว่าผมต้องออกเข้าใหม่วะจริงๆไม่งั้นมันไม่ตายให้นะครับผมนะ ไม่กดผิด โอเคนะอันสุดท้ายนะครับผมนะก็เป็นอันสีทองนะครับผมนะผมว่ามันก็น่าจะเหมือนกันหมดเลยนะฮะในการแบบว่าพุ่งข้ามกำแพงอะไรอย่างงี้มันก็น่าจะได้เหมือนกันหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมต้อง เอาจริงก็มันต้องไปดูพวกการฆ่าไททันด้วยแล้วก็การประหยัดแก๊สนะครับผมนะแต่ผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับผมนะผมก็ถือว่ามาแบบพามาดูความแรงของมันก็แล้วกันเนาะ ผมยังมีปัญหากับการขึ้นตรงนี้ตลอดเลย โอเคนะครับผมนะอยู่กับตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นอันสีทองแล้วดูเผินๆมันดูเท่มากเลยเนี่ยเข้ากับมิคาสะมากเลยทุกคนสีดำก็เข้านะจริงๆโอเคนะครับผมนะมาลองกันดูดีกว่านะครับผมนะ ผมว่ามันก็น่าจะข้ามไปแหละ โอเค แต่ว่าสังเกตการใช้แก๊สดูนะครับผมนะมันจะประหยัดมาก เฮ้ย เหมือนจะตกเหมือนจะตก ถ้าตกนะครับผมนะคือไม่สามารถข้ามกำแพงได้นะฮะโอ้โหแต่ก็มันมีสีไหนบ้างนะที่มันสามารถข้ามกำแพงได้มีสี สีม่วงปะสีม่วงสีแดงสีม่วงข้ามได้ปะ ผมจำไม่ได้นะครับผมจำได้ว่ามันจะข้ามได้2อันอะ3อันนะครับผมนะไม่สีแดงก็สีม่วงนั่นแหละประมาณนั้นนะที่สามารถข้ามกำแพงได้นะครับผมนะก็ถือว่า มันก็ถือใช้ได้อยู่นะครับผมนะฮะแต่ว่าการฆ่าไททันอะไรพวกนี้มันก็จะ damage มันก็จะลดลงไปนะ ก็เอาง่ายคือเก็บตังค์ซื้อสีดำดีกว่าเชื่อผม นะเราดูสีทองดีกว่าว่ามันได้เท่าไหร่ เอ้าไอ้เหี้ยโดนแขนไอ้สัตว์ไอ้กูง้างตั้งนาน ไอ้พวกสีทองเนี่ยคือมันจะคือมันเขาเรียกว่าอะไรมันสำคัญเฉพาะกิจอะเข้าใจปะมันเอาไว้แบบไว้สำรวจนอกกำแพงอะสีทองอะไรอย่างงี้นะครับผมนะเอาไว้แบบ ฆ่าไททันนอกกำแพงอะไรอย่างงี้นะครับผมนะเดี๋ยวก็คลิปหน้าอาจจะเป็นการแบบ สำรวจนอกกำแพงนะครับผมนะฮะโอเคครับเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็ยังไงก็ <laughs> อาจจะอะไรนะถึงจะได้ความรู้ปะได้ความรู้บอกว่าอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับผมนะเพราะว่า แค่แบบรู้เฉยๆว่าอันไหนแบบข้ามกำแพงได้อะไรอย่างงี้อันไหนเร็วกว่ากันนะฮะก็การแบบฆ่าไททัน damage อะไรอย่างงี้ก็ ยังไม่รู้เลยนะครับผมนะเอาจริงคือมันก็เขียนบอกไว้แล้วนะก็มาศึกษากันเองได้นะครับผมนะการฆ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย damage ก็มีบอกนะอันนี้30อันนี้40อันนี้60อันนี้30มันก็บอกอยู่แล้วนะครับผมว่าอันไหนแรงกว่ากันเนาะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม bye